Pure ห้าสิบเจ็ด series เครื่องกรองน้ำดื่มคุณภาพในราคาที่คุ้มค่า มีระบบการกรองถึง สาม ขั้นตอน พร้อมไส้กรอง Activated Carbon Block ช่วยกรองแบคทีเรียที่ปนเปื้อนมากับน้ำได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเทคโนโลยี Activated Carbon Block ดูดจับสารเคมี กลิ่น สี คลอรีน ยาฆ่าแมลง รวมถึงผงซักฟอก พร้อมทั้งมีค่าการดูดซับไอโอดีนสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมต่อกรัม ผสานเทคโนโลยีไมโครแบนลิขสิทธิ์เฉพาะเพียวทั้งในตัวเครื่องและหัวก๊อก Pure ห้าสิบเจ็ด series ได้การรับรองมาตรฐานระดับสากล Gold Seal และรางวัลยืนยันคุณภาพอีกมากมาย Pure ห้าสิบเจ็ด series มีทั้งระบบการกรองสำหรับน้ำประปา และระบบการกรองสำหรับน้ำบาดาล ติดตั้งง่ายด้วยตัวคุณเอง เพียวเครื่องกรองน้ำดื่มที่ทำให้คุณมั่นใจได้ว่าน้ำที่คุณดื่มนั้นสะอาดบริสุทธิ์ดีที่สุดสำหรับคุณและทุกคนในครอบครัว นึกถึงความบริสุทธิ์นึกถึงเพียว